The goal is to develop football in Thailand. Then always uh, we are trying to, to start from the bottom. I mean, grassroots, youth, and after that, reach the national teams. And of course, our goal is to compete in, a, in international standards, to try to compete at the maximum level.
A young boy and girl anywhere in Thailand, you should get the chance. We should help you. Opportunities to play, opportunities to reach your dream, whatever that is.
คนคนหนึ่งที่อยู่หมู่บ้านสังขะเนี่ยมันไม่เคยมีโอกาสที่ได้ไปเล่นในสนามในนามทีมชาติอะไรเงี้ย
ใช่ มันไม่ง่าย คนที่จะมายืนอยู่ตรงเนี้ย
เอ่อก็มีเป้าหมายแล้วลองถามว่าเนี่ยอยากเป็นทีมชาติไหมติดอยากติดทีมชาติใช่ไหมฮะ แล้ววิทย์ทุกคน
คือผมเป็นนักฟุตบอลบ้านๆคนหนึ่งเลย เพราะว่า เราไม่ได้มีโอกาสได้เข้า academy ตั้งแต่เด็กๆเหมือนเหมือนเพื่อนๆคนอื่น
ความมุ่งมั่นเนี่ยก็จะทำให้น้องๆเนี่ยไปสู่เป้าหมายที่ทุกคนอยากจะไปสู่ตรงนั้นได้ครับ
ภูเป็นคนที่คิดตัดสินใจได้เร็ว ถูกต้องสถานการณ์ค่อนข้างจะเล่นได้ถูกต้องสถานการณ์แล้วภูเล่นได้สอง
ช่วยเยอะเลยพี่ทำให้พี่ ไปสเกามาแล้วก็ มาลองให้พวกผมผมก็มาดูทีเลย
สเกลเนี่ยเป็นตำแหน่งที่สมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแต่งตั้งขึ้น
ก็หลักๆเราก็จะคัดเลือกผู้เล่นนะครับจากแต่ละจังหวัดของในภูมิภาคเราในทุกช่วงอายุนะเพื่อเข้าเข้าสู่ทีมภูมิภาคเราเพื่อให้ทีมงานสตาฟของทีมชาติเนี่ยในการคัดเลือกเข้าสู่สารระบบของผู้เล่นทีมชาติ
มันจะมีเกณฑ์ส่วนกลางของทางสมาคมเองโดยฝ่ายเทคนิคของทางสมาคมใช้อยู่ที่เราเรียกว่าทีมแม็ก
สิ่งแรกที่เราเลือกเข้ามาก็คือความสามารถนะครับแล้วก็สิ่งที่รองลงมาก็คือ ในเรื่องของความมุ่งมั่นตั้งใจ
หลักๆเลยก็คือจะดูที่สนามแข่งกับซ้อมเด็กคนไหนที่มีความสามารถเราก็จะคัดตรงนั้นมา
เราไม่จำเป็นต้องไปดูรายการดังๆอย่างเดียวจะเป็น academy ก็ได้จะเป็นบอลเดินสายหรือจะเป็นที่ไหนก็ได้ ไปดูมาได้เลย
คือเราต้อง ติดต่อ contact กับสโมสรว่ามีนักเตะคนไหนน่าสนใจบ้าง
พอมีข้อมูลเราก็จะลงไปดูว่าน้องเขาเตะบอลที่ไหนหรืออะไรยังไงเพื่อไปดูศักยภาพน้องเขาว่าเขามีตรงนั้นจริงๆไหม
ตอนนั้นเป็นเด็กอยู่ที่บ้านครับเขาลวกครับวังหลุมครับอยู่อยู่พิจิตรครับผมสนามของผมนั่นเป็นสนามกลางทุ่งนาที่เป็นกอตาซังที่เขาเลิกจากการเก็บเกี่ยวนาแล้วก็ไปเล่นตรงนั้นครับผมสจสำราญแดงทองดีครับเป็นคนชักชวนมาที่อัสสัมชัญศรีราชาตอนนั้นอายุอายุสิบสามหรือสิบสี่นี่แหละครับผมครับก็มาแบบบ้านๆเลยครับนั่งรถไฟมาครับครับมีเงินมาห้าร้อยบาทแล้วก็ มีหัวใจแล้วก็ความมุ่งมั่นที่จะ ที่จะได้เรียนฟรีครับแบ่งเบาภาระทางบ้านครับ
แล้วเราก็ดิ้นรนมาเล่นในในในสโมสรเล็กๆหรือเยาวชนเล็กๆในกรุงเทพก็ดิ้นรนเองโดยไม่มีใครชักจูงหรือพามา
อย่างผมอ่ะผมอยู่เชียงเชียงใหม่ไงครับ โอกาสการการเข้าถึงในโรงเรียนกีฬาหรือว่าทีมใหญ่ๆตอนนั้นมันมันก็น้อยซึ่งผมก็มองอีกอีกทางหนึ่งว่าเราไม่มีลู่ทางที่จะเดินเข้าตรงนี้ ครับพอเราคิดว่ามันไม่มีทางที่จะเข้าตรงนี้ได้เพราะว่าโอกาสเราไม่มีเราเราก็เลยผันตัวไปเป็นโค้ช
เราต้องขวนขวายหาโอกาสเองคือต้องเดินทางต้องไปไขว่คว้าต้องไปคัดต้องอะไรหลายๆอย่างครับ มันถือว่ายากพอสมควรครับผม
ทุกวันนี้ที่มีสเกลของของสมาคมเขาก็จะดูปั๊บแล้วก็พาน้องๆเนี่ย รวมกลุ่มเพื่อที่จะมาคัด
ตอนเด็กเนี่ย เราไม่ได้มีโอกาสอย่างนี้นะ ไม่ได้มีโอกาสแบบว่ามีใครมาตามดูนู่นนี่นั่น เรียกว่าเป็นคนโชคดีที่ได้มาทำงานที่นี่ได้มาอยู่ตรงนี้มากกว่า เราก็เลยรู้สึกว่าเนี่ยเราอยากให้โอกาสนะ เราอยากทำตรงเนี้ยให้โอกาสกับน้องๆเขา มันรู้สึกดีมากๆเลยนะครับในการที่แบบทำอะไรแบบนี้
เมืองเรียวหัวอีลิก สวัสดีครับ ผมพงศกรสังขโสภา ชื่อเล่นชื่ออีลิก อยู่สโมสรมานาหัวหิน เอฟ ซี
ทุกครั้งที่เขาเล่นเขาจะเล่นกับพวก รุ่นพี่ถ้าส่วนใหญ่เป็นเพื่อนของพี่ชายเขาครับ อ่าเขาจะเล่นพวกนี้แล้วเขาตัวเล็กตอนเด็กๆตัวเล็กแล้วดูให้ เด็กคนนี้มีความกระหายที่จะชนะมีความมุ่งมั่นมีความทุ่มเท
สวัสดีครับผมนายชนไทยคงเหม่งครับก็ชื่อเล่นชื่อวินเนอร์ครับมาจากสโมสรฟุตบอลบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เริ่มเล่นจากแบบพวกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยครับ
มาแบบเลิกเรียนมาช่วงหกเจ็ดขวบอ่ะ
เล่นกับพ่อ
ก็มาเล่นเตะตามสนามอะไรอย่างเงี้ยปกติ
ครูที่โรงเรียนครับติดต่อมาว่าแบบเอาแบบบัตรประชาชนมาหน่อยครับเขาแบบเหมือนจะให้เข้าเป็น นักฟุตซอลโรงเรียนครับ
เราเราเห็นนะว่าฟุตบอลมันสามารถมันมันมันสามารถเป็นอาชีพได้ไม่ได้เป็นนักฟุตบอลก็มันเป็นหลาย ๆ อย่างใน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 ฟุตบอลมันมีอาชีพหลาย ๆ อาชีพใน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 ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งครับผมว่ามันมันข้ามไปได้
ก็เอริกน่าแต่วันแรกแล้วที่ผมเห็นเขาเล่น เขาเป็นเด็กที่ มุ่งมั่น เวลาเริ่มต้นเขาไม่มี เอ่อ capacity ทุกอย่างแต่แต่ว่าการ การความคิดความ mentality ของเขาเป็นเด็กที่ เต็มที่ตลอดเวลา
เก้าขวบบุรีรัมย์เขาก็เปิดรับนะคะก็เลยอยากไปเพื่อนๆสนิทเขาสามคนก็ไปกันหมดอะไรเงี้ย
ไปคัดเลยครับพอติดก็ไปขึ้นป สี่ ที่นู่นเลยครับที่บุรีรัมย์เลยครับ
ของวินเนอร์เนี่ยจะเป็นพิเศษกว่าคนอื่นเขาเพราะว่าเด็กรุ่น gen สองพันหกเนี่ยครับเราได้คัดเด็กเข้ามา เป็นอายุเก้าขวบเป็นที่น่าจะเป็นที่แรกในประเทศไทยที่อยู่ในระบบกินนอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเขาอาจจะไม่ได้มี talent เยอะขนาดนั้นแต่สิ่งที่เขามีคือเขามีความสม่ำเสมอ ในเรื่องของภาวะจิตใจในความมุ่งมั่นตั้งใจนะครับ
ต้องห่างจากพ่อแม่ต้องแบบลาเห็นไม่เห็นพ่อแม่อะไรเงี้ย
ก็ตอนแรกผมร้องไห้ อาทิตย์เป็นอาทิตย์เลยครับบอกคิดถึงบ้านครับคิดถึงพ่อแม่
<laughs> บ่อยอยู่เลยพี่ตอนเข้าแรกๆร้องไห้เกือบทุกวันเลยโทรหาแม่ก็ร้องไห้
อาจจะอยู่กับเพื่อนที่โรงเรียนแต่เขาไม่เคยนอนห่างพ่อแม่เขาเลยไงทำให้เขารู้สึกว่าเขาแบบเคว้งไม่รู้ว่าจะไปหาใครแล้วตอนนี้เขาไม่ได้ยังไม่ได้แบบไอ้นี่กับโค้ชเท่าไหร่อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องให้เขาไปนะถ้าเขามีโอกาสได้ไปเนี่ยต้องต้องผลักดันเต็มที่ครับต้องต้องสนับสนุน support เขาเต็มที่ตรงนี้นะเพราะมันมันมันเป็นโอกาสที่เป็นความฝันของเขาตั้งแต่เด็กว่าอยากเล่นลีกอาชีพแล้วเป็น มันเป็นความฝันของของนักฟุตบอล ทั้งประเทศไทยหรือว่าทั่วโลกครับอยากไปยุโรปกันหมดนะครับ
เราก็มีความหวังว่าเราอยากจะให้ผู้หญิงเนี่ย มันเตะบอลได้เหมือนผู้ชาย ก็คือมีเครื่องหมายเวชมาตอนแรกอะว่าทำไมผู้ชายเขาเล่นอย่างนี้ได้ แล้วทำไมผู้หญิงถึงจะทำไม่ได้ อันนั้นก็คือเป็นข้อที่พิสูจน์ว่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องทำให้ได้
ถ้าเราย้อนไปเมื่อปี สองพันสิบห้า ฟุตบอลหญิงเราเคยไปฟุตบอลโลก แล้วก็มีนักฟุตบอลเยาวชนหญิงสนใจมากขึ้น ก็เลยเป็นจุดประกายตรงนั้นค่ะที่ทำให้เด็กๆใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักฟุตบอลทีมชาติ แล้วก็ได้ไปฟุตบอลโลกกัน ซึ่งโอกาสที่เราจะไปฟุตบอลโลกมันก็มีสูง เพราะเรา ได้โควต้า ห้า ทีมในเอเชียค่ะ
สมัยเนี้ยเด็กเล่นเยอะมากค่ะผู้หญิง เล่นมากขึ้นมากขึ้นกว่าที่ผ่านมาเยอะมาก
ในภาคอีสานมีฟุตบอลหญิงเยอะบาง academy นะคะทำ เอ็ม โอ ยู กับโรงเรียน บางคนยากจนแต่มีฝีมือ โค้ชก็เล็งแล้วก็มองเห็น บางที่ก็ให้ทุนเรียนฟรีบ้าง เพื่อแลกกับฝีมือที่เขามีเหมือนเป็นการให้โอกาสเด็กๆ ส่วนมากจะเป็นแบบนั้นที่ที่ถามแล้วก็ที่ไปหาข้อมูลมาค่ะ
ถ้ามันเป็นมี excellence ในแต่ละภาค เออเขาไม่ต้องเข้ามาส่วนกลาง เพราะว่าตรงนั้นเดินทางใกล้ เขาก็จะไปอยู่ที่ศูนย์ แล้วก็ถึงเวลาปุ๊บ มันก็จะเป็น center แต่ละ center ก็จะส่งเด็กที่ดีที่สุดกองมาเป็นทีมชาติไทย
ฟุตบอลหญิงเวลาเด็กๆมารวมตัวกันเนี่ยแล้วแล้วมีรายการแข่งขันเนี่ยพอมันมีความพิเศษหรือความสามารถของเด็กเนี่ยมันมันจะโดดเด่นให้เราเห็นได้เลยว่าโอ้คนนี้นี่ เข้าตาแบบ เก่งสามารถ หลบหลีกคู่ต่อสู้ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะยิงประตูได้ดีเคลื่อนที่ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นักฟุตบอลค่ะ ซ้อมดีก็เก่ง บางคนอาจจะมีพรสวรรค์มากับตัวเอง บางคนอาจจะไม่มีเกิดจากการฝึกซ้อม แต่สำหรับตัวหนูสิ่งเดียวที่นักฟุตบอลจะต้องมีแล้วขาดไม่ได้คือเรื่องทัศนคติค่ะ
ผู้เล่นยี่สิบสามคนนะครับเดี๋ยวภาคตะวันออกอ่ะผมจะเลือกหกคนพี่จ๊อบนะครับแล้วก็ภาคอีสานพี่กาวเดี๋ยวผมเอาสี่คน ครับแล้วก็ภาคใต้สองคน ครับแล้วก็มีภาคตะวันตกสองคน ภาคกลางห้าคนแหละ ก็คุณสมบัติของผู้เล่นกองหลังที่ที่บอกมาทั้งหมดก็ค่อนข้าง สร้างเกมได้ดี ครับ โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีซ้อมเช้าอีกมื้อหนึ่งแต่ว่าตอนนี้จะประกาศ ยี่สิบสามคน นะ วันนี้เป็นวันที่พี่อึดอัดที่สุด โคตรอึดอัดเลยนะ จริงๆแล้วเนี่ยคนคนที่ มีชื่อหรือว่าไม่มีชื่อเนี่ย คนที่ไม่มีชื่อเนี่ยมันแน่นอนอยู่แล้วมันต้องเสียใจอยู่แล้ว นะครับแต่ว่า โอกาสเนี่ย มันมันยังมีอีก คนที่ติดแล้วเนี่ยเราพยายามรักษามาตรฐานตัวเองอย่าให้มันมาตรฐานมันตก เดี๋ยวใครที่ไม่ติดนะครับเดี๋ยวไปคุยกับพี่ยิมด้วยที่โรงแรมด้วย นะเราแข่งแค่สองนัดนะครับมันเหมือนกับ อ่ามันมันอาจจะเจอทีมที่ไม่แข็ง นะครับแต่ว่าเราก็ต้องอ่า หาผู้เล่นที่ดีที่สุดไปนะครับทีมต้องเอาผู้เล่นที่ดีที่สุดโอเคเดี๋ยวพี่ยิมจะไม่บอกชื่อนะพี่ยิมแค่เปิดกระดานให้คนที่ไม่ติดก็ พยายามนิดหนึ่งนะครับมีโอกาสอีก ประตูหนึ่งสองสาม โอเคเห็นยัง โอเคไหม โอเค มันมันยังมีโอกาสอยู่นะครับคนที่ยังไม่มีชื่อนะพยายามพยายามนิดนึงนะครับมันมีสี่องค์ประกอบบอกแล้วนะครับ
ก็ได้เพื่อนใหม่ๆค่ะ แล้วก็ทักษะใหม่ๆของโค้ชคนใหม่ๆค่ะ
เราทำเต็มที่แล้วค่ะ แล้วเราก็กลับไปสู้ใหม่ กลับไปพัฒนาตัวเองใหม่ค่ะ แล้วก็มาสู้ใหม่อีกครั้งค่ะ
เราทำเต็มที่แล้วอาจจะเสียความรู้สึกบ้างเสียใจบ้างแต่ เราต้องเอากลับไปพัฒนาเพื่อกลับมาใหม่ค่ะ อยากขอบคุณทุกคนค่ะที่ support มาตลอดจนว่ามาถึงวันนี้ค่ะ
หนูก็คงกลับไป ขายของช่วยแม่เลี้ยงวัวช่วยพ่อค่ะ
อันดับแรกอยากขอบคุณพ่อกับแม่ค่ะที่ทำให้มีทุกวันนี้ขอบคุณทุกคนที่คอย support คอยให้กำลังใจและขอบคุณโค้ชทุกคนที่อยู่โรงเรียนโค้ชที่เคยสอนเราผ่านมาแล้วก็พี่ staff ทุกคนที่อยู่แคมป์ค่ะก็คอยบอกคอยสอน
มันเหมือนเพชรดิบที่ยังไม่ได้เจียเขาจะมีความหยาบแต่เขาเขามีบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเด็กคนนี้มันมันมีอะไรที่แตกต่างจากคนอื่น
มันมันละเอียดอยู่ในเรื่องของตรงการการตัดสินใจในเรื่องของการเอาผู้เล่น ถูกเลือกกับไม่ถูกเลือกครับ
แน่นอนว่าความคาดหวังมันย่อมมีผิดหวังอยู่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 แล้วครับถ้ามันไม่ได้เราเราก็ต้องไปคุยกับเด็กว่าสิ่งที่เด็กทำไม่ได้มีข้อผิดพลาดอะไรบ้างแล้วเราก็ต้องป้อนข้อมูลและให้แก้ไขเขาให้เขา ดีขึ้นแล้วรอครั้งต่อไปครับ
แต่น้องคนที่ไม่ได้รับเลือกแต่อยู่ในกลุ่มหลักเขาก็จะอยู่ในฐานระบบของเราอยู่แล้ว ในทัวร์นาเมนต์หน้าก็อาจจะมีโอกาสที่เลือกน้องเข้ามาอยู่แล้วครับผม
ในประเทศเราครับส่วนใหญ่ก็จะมองแต่ฟุตบอลชายเพราะว่าฟุตบอลชายมัน popular มากกว่าฟุตบอลหญิงอะแทบจะไม่ไม่มีใครสนใจเลยแต่เอาจริงๆแล้วอะฟุตบอลหญิงไปฟุตบอลโลกมาแล้วแต่ฟุตบอลชายยังไม่เคยไปบอลโลก
โอเคก็คุยมาได้ระดับหนึ่งละแต่ชื่อที่ส่งมาก็ก็ผมและทีมงานก็เลยตัดสินใจมาแล้วว่า ในยี่สิบสามคนมีใครบ้างครับ
มาขนาดนี้แล้วแบบก็ เชื่อมั่นตัวเองว่าแบบทำได้ครับมันต้องแบบ เป็นสิบเอ็ดตัวจริงให้ได้
พอมาถึงตอนนี้แม่มองแล้วว่ามันเป็นอาชีพได้จริงๆ ก็ภูมิใจในตัวเขาตรงนี้
ตอนแรกไม่คิดว่าตัวเองจะมีรายชื่อเก็บตัวแบบ เหมือนโค้ชที่สโมสรเขามาแจ้งอะไรอย่างเงี้ย ก็ดีใจครับ
ดีใจที่ได้เล่นทีมชาติดีใจทุกครั้งที่ได้เล่นที่มีชื่อ
อยากไปเล่นบอลฟุตบอลโลกครับรอบสุดท้ายครับ
มันจุกเหมือนวันแรกที่ไปส่งเขา ว่าว่าหนูจะทำได้ไหมเด็กตัวเล็กๆหัวโตๆ
ก็ภูมิใจในตัวลูกครับผมภูมิใจในตัวเขา
ก็ได้เจอทีมแบบ เก่งๆจากเอเชียหลายทีมเลย แต่ก็น่าจะสนุกดีครับ
ตอนวอร์มไม่ร้องนะคะแต่ตอนที่เขาเดินลงสนามลงไปค่ะ ทุกอย่างมัน จุกไปหมดอะ <laughs> กับพี่ชายกับพ่ออะไรเงี้ย สุดๆเลยค่ะ
ก็อยากจะติดทีมชาติชุดใหญ่ด้วยครับก็ความฝันสูงสุดก็แบบอยากไปเล่นต่างประเทศด้วยครับ
ก็ฝันว่าจะไปเล่นต่างประเทศให้ได้
เล่นบอลอาชีพ แล้วก็ติดทีมชาติชุดใหญ่
อยากไปบอลโลกครับว่ามันจะสนุกขนาดไหน
ที่ยังไม่ได้โอกาสก็คือ ไปเล่นฟุตบอลอาชีพที่ต่างประเทศดูอะไรเงี้ย
สิ่งที่ผมอยากได้ก็คือ การไปได้แชมป์ที่ เจลีกที่ประเทศญี่ปุ่นครับ นั่นคือเป้าหมายที่ผมตั้งไว้ตอนนี้แล้วก็พาทีมชาติไทยไปให้ไกลที่สุดครับในบอลโลกถ้าเป็นไปได้ก็อยากไปบอลโลกครับ
ตอนนี้สมาคมฟุตบอลเนี่ยกำลังสร้างมาตรฐานใหม่รากฐานใหม่ที่ สามารถทำได้อย่างยั่งยืนก็แล้วกันนะครับคือการพัฒนาตั้งแต่หลักสูตรปรัชญาลงเข้าสู่โค้ชผู้ฝึกสอนต่อสู่เด็กนักกีฬาเยาวชนต่อสู่ Academy สโมสรแล้วก็เข้าสู่การแข่งขันที่มี การเก็บสถิติมีการเฟ้นหานักกีฬานะครับแล้วก็สามารถต่อยอดให้กับทีมชาติได้จะกี่ปีกี่ครั้งนะครับการพัฒนาการหานักกีฬาเข้าสู่ทีมชาติเนี่ยมันก็จะเป็นระบบ ที่ชัดเจนมากที่สุด
สำหรับกองทุนพัฒนาการกีฬาแห่งชาติการกีฬาแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ มีมิติในเรื่องของการพัฒนากีฬาฟุตบอลเนี่ยอยู่สองมิติด้วยกันใหญ่ๆเลยก็คือว่ากีฬาเพื่อความเป็นเลิศเช่นนะคะจะต้องไปเอาเหรียญเรียกว่าไปแข่งในนามทีมชาติไทยนี่คือสิ่งที่กองทุนให้การส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของการแข่งขันการเก็บตัวฝึกซ้อมนักกีฬาทีมชาติไทยบุคลากรกีฬาทีมชาติไทยแล้วก็การส่งแข่งตัวที่สำคัญมากนะคะแล้วก็เป็นอะไรที่แฟนบอลเนี่ยให้ความสนใจมากก็คือเรื่องของลีกก็คือกีฬาฟุตบอลอาชีพนั่นเองนะคะและที่สำคัญที่สุดเลยคือว่ากองทุนให้อีกมิติที่สามก็คือเรื่องของการที่เราทำโครงการร่วมกันกับทางฟีฟ่าไม่ใช่แค่ grassroots ก็คือเลือกให้ใช้โปรแกรมทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมพัฒนานักกีฬาพัฒนาผู้ฝึกสอนสอนให้มันถูกต้องสอนให้เขารักที่จะเล่นชอบที่จะเล่นแล้วก็มี passion ที่จะเล่นถึงจะได้มาเป็นนักกีฬาทีมชาติในระดับต่างๆ
กกท เป็นหน่วยงานสนับสนุนที่สมาคมร้องขอไม่ว่าเป็นเรื่องของงบประมาณไม่ว่าเรื่องของสถานที่หรือบุคลากรเพื่อจุดมุ่งหมายเดียวกันของพี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศคืออยากให้ฟุตบอลไทยประสบผลสำเร็จในทุกรายการที่เข้าแข่งขันนั่นคือเจตนารมณ์ของเรานะครับ
Grow Together เนี่ยทำให้เส้นทางนี้มันชัดจากคนที่ชอบฟุตบอลตั้งแต่เด็กๆอยากจะเล่นฟุตบอลเฉยๆด้วยความรักความสนุกสนานหลังจากนั้นเขาเริ่มเห็นความสามารถเขามันสามารถไปต่อได้เขาไปทางไหนเมื่อก่อนนี้มันอาจจะไม่ได้มีเส้นทางถนนที่มันชัดเจนขนาดนี้แต่ตอนนี้ขอให้คุณ แสดงศักยภาพเล่นให้กับ Academy สโมสรหรือโรงเรียนเรามีเวทีที่พวกเราจะเห็นคุณแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดได้หากว่าศักยภาพนั้นมันดีพอที่จะเป็นทีมชาติแล้วก็ต่อยอดพัฒนาต่อไป
ซึ่งก็ถือว่าเป็นปีแรกก็อาจจะมีล้มลุกคลุกคลานกันเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกทีมฟีฟ่าเองก็เข้ามาคลุกอยู่กับสมาคมกีฬาฟุตบอลมันก็ทำให้ก็ได้เก็บข้อมูลจากทางเราเขาก็ใส่ให้เราเต็มที่เราก็สามารถที่จะพัฒนาเต็มที่
สำคัญก็คือว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ต้องการวางรากฐานให้กับสังคมฟุตบอลของประเทศ
ผลลัพธ์ต้องไม่เหมือนเดิมนะครับการที่เราปรับปรุงเปลี่ยนแปลงวางทั้งระบบเนี่ยเราหยอดอะไรลงไปเนี่ยเราก็อยากเห็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะครับอยากเห็นนักกีฬาของไทยเนี่ยสามารถแข่งขันนะครับมีศักยภาพที่แข่งขันกับนักฟุตบอลระดับโลกได้
ก็ตั้งเป้าหมายว่าต้องไปในอีกระดับต่อๆไปก็ต้องพัฒนา
จะติดทีมชาติครับ
อยากเป็นนักฟุตบอลทีมชาติครับ
ใครเล่นสโมสรดังๆครับแล้วก็แค่ติดทีมชาติครับ
ผมภูมิใจในตัวเองมากครับที่มาถึงวันนี้เป็นก้าวแรกของผมครับ
แล้วจะพยายามที่สุดแล้วหนูคิดว่าตัวเองจะได้เป็นทีมชาติค่ะ
อยากติดทีมชาติไทยครับและอยากเล่นสโมสรที่ดังๆครับ
อยากติดทีมชาติค่ะเพราะว่าทุกวันนี้ก็ทุ่มเทมากๆค่ะไปซ้อมเช้าเย็นมาก็ซ้อมค่ะแต่ว่าซ้อมหนัก
ก็รู้สึกภูมิใจครับที่ได้มาเจอเพื่อนๆได้มาเล่นฟุตบอลครับขอบคุณพ่อแม่ที่ทำให้ผมมายืนตรงนี้ได้ครับ
I'm very excited for this opportunity to play with the Thai national team. My mom and dad gave everything to me already, and I just have to do the rest of it.
ผมหวังว่าผมจะได้อยู่ในฐานข้อมูลทีมชาติไทยครับใส่เสื้อปักธงทีมชาติไทยไว้อกข้างซ้ายครับ
ผมหวังว่าผมจะมี เอฟ ซี ครับแล้วก็มีคนมาขอถ่ายรูปและอนาคตผมอยากติดทีมชาติครับจะเป็นทีมชาติให้ได้
target ที่ตั้งไว้ของสมาคมหรือว่าของตัวผมก็คือฟุตบอลโลกมันอาจจะไกลครับมันอาจจะไกลแน่นอนครับมันไกลไกลเพราะว่าเราโหยหาสิ่งนี้มานานแล้วครับก็พยายามทำให้เต็มที่ครับและทำให้ดีที่สุดครับ